ก็วันนี้อยากจะบอกความรู้สึกนะครับ iNA Project วันนี้สุดยอดมากๆนะครับ ขอบคุณครับพี่พี่วุฒิกับคุณหมอนะครับ ที่คิดโปรเจกต์นี้มา แล้วกำลังจะบอกว่าวันนี้ครับ มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเราอยากจะเป็นนะครับ อยากจะทำทำได้แน่นอนครับ แล้วทำแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ ธุรกิจก็เติบโตนะครับ ทีมงานก็เติบโตนะครับ โดยเฉพาะบรรยากาศวันนี้สุดยอดมากๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มานะครับ อยู่ใกล้ทะเลขนาดนี้บรรยากาศดีมากมีความสุข สนุกสนานกับเพื่อนๆพี่น้องสถาบัน iNA เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังอิ่มนะครับ กับการบรรยากาศเสียงเพลงคาราโอเกะเมื่อคืนทั้งคืนนะครับ อาหารอร่อยมากๆ เป็นอาหารที่ดีที่สุดที่ผมได้สัมผัสมา และที่สำคัญเมื่อช่วงเช้าอยากจะบอกว่า feel นี้นะครับ ไม่มีที่ไหนมาก่อนครับ ก็คืองานจัดงานแต่งงานนะครับ แบบหรูหราอลังการมากๆ โดยการคิดค้นจากคุณหมอนะก็ต้องขอบคุณมากๆ ที่อื่นไม่มีครับที่สถาบัน iNA เท่านั้น วันนี้พวกพี่ๆ รุ่นที่หนึ่งทำได้ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ที่ทุกคนจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงมือทำทำได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ